ครับตัวนี้เป็นกีตาร์กีตาร์โปร่งยี่ห้อ Pearl นะครับ รุ่น ไม่ทราบนะครับ เพราะไม่เห็นมีการปั๊มรุ่นไว้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็มีคำว่า Made in Japan ปั๊มอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ มีคำว่า Made by Made by Hayashi Hayashi นะครับ Hayashi นะครับ นี้ก็ทรงเป็นทรง dreadnought นะครับ แต่มีช่วงไหล่ที่จะมีความ slope มากกว่าทรง dreadnought นะครับ ความโค้งนะครับ แล้วก็ pickguard นี้เป็นหนังแท้นะครับ สวยงามครับ pickguard นะครับ back side นะครับอ๋อไม่น่าเป็น spruce มีรอยขีดข่วนตรงนี้หน่อยนอกนั้นก็สวยๆนะครับ back side ก็เป็น rosewood ครับละสามชิ้นนะครับ สวยงามมากลายสวยครับ รอยน้อยแล้วก็เงาฉ่ำรอบตัวนะครับ คอก็เป็นเคลือบเป็นแบบซาตินครับ หลังคอเป็น diamond นะครับ เป็นทรงเพชรนะครับ สวยงามครับ ลูกบิดเป็นของ Gotoh นะครับ มีปั๊มโลโก้ Gotoh อยู่นะครับ หมุนลื่นมือทุกตัวครับ โลโก้เป็น abalone pearl นะครับ fingerboard rosewood bridge rosewood ครับ bridge ติดแน่นสนิทไม่อ้านะครับ fingerboard ก็สภาพดีครับ fret ก็แทบไม่สึกเลยนะครับ สายเป็นไมเบอร์เซ touching สองจุดห้า ตัวนี้ touching ต่ำเล่นง่าย saddle เหลือถ้าสลัดขันได้ตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ ใครชอบเสียง warm warm ครับ เสียง warm warm เสียงทุ้มๆอะไรอย่างนี้ก็ตัวนี้ก็ดีเลยครับ เสียง sound สไตล์วินเทจ เสียงดีเลยครับ แล้วก็ นะครับ เวลาตีคอร์ดนี่ นะครับ ความเป็นเสียงของความเป็นโป่งนี่ค่อนข้างโอเคจริงชัดเจนดีครับ เบสก็โอเคครับ เสียงเบสก็ชัดเจนดีครับ ถ้าชอบสาย strum นะ อาจจะ ทำให้ touching มันสูงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ ก็จะเบสก็จะแน่นขึ้นอีกนะครับ อันนี้ touching มันต่ำนะครับ ขอบคุณครับ